สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงอะไรคะ
เพลงภูมิแพ้กรุงเทพนะคะ
ค่ะ เชิญฟังเลยค่ะ ต่อก่อนเลย
โรคภูมิแพ้กำเริบจะทนไม่ได้ บอกขอขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะจะร้ายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
กัน ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
ถ้าไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน พี่ไม่ได้มาหลอก
พี่ไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่พอก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย